ฝนยังไม่ตกเราก็อยู่มาสักพักหนึ่งฝนตก ไอ้ที่เหลือก็ก็พุ่งเลย
ครับครับ
พุ่งยังไง นี่เห็นไหม
นี่คือปักใหม่
นี่ปากใหม่ครับปลูกใหม่นี่
ปักใหม่นะครับทุกคน
อ้าวดูดูท่อนพันธุ์
จะเห็นนะครับยังเห็นท่อนพันธุ์อยู่เลย
เนี่ยท่อนพันธุ์ยังเห็นอยู่เลยอันเดียว
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าเห็นไหมเป็นร่องแบบนี้ไหม
ครับ
เวลาเราค่อมค่อมมาเงี้ย
พอดี
พอดีไอตัวที่ช็อปก็จะกินแถวนี้
อืม
พอวนมาอีกทีนึงปั๊บ มันก็จะค่อมค่อมตัวนี้ไม่เหยียบติดดินมันก็จะช็อปตัวนี้ไปเลยมีรถไถผมต้องจากการวางพอช็อปปั๊บตีโค้งมาปั๊บมาแถวใหม่พอดีเลย
ครับ บางพื้นที่ก็จะมีพื้นดินที่ต่างกัน เขาชอบ ดินแบบไหนครับเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย
เนเปียปากช่องหนึ่งชอบ มาจากลำห้วยหมดเลย
มาสักไกลเลย
พูดอ่ะลำห้วยอยู่นู่น แม่น้ำวังก็มาเยอะอันนี้ก็มาเยอะหรอก อยู่ระดับนี้แหละนะ
ไม่อยู่ใส่กันน้ำท่วม คนไม่อยู่ใส่กัน
คนก็อยู่บ้านแล้วท่วมก็ท่วมแล้ว แปลงหญ้าลุงนี่ก็ท่วมหมดอ่ะ
เขาเลี้ยงวัวหลายเนาะ
ฮะ
เลี้ยงวัวกันหลายครับ
นี่หน้าก็มีก็เรียก แปลงหญ้าที่เอารถมา แปลงไปไม่ได้ ถนนมันขาดเห็นไหมยังไม่มาเลย ยังไม่มาทำเลย ออกไปแล้ว
<laughs> รถพ่วงข้างนี่คุ้มอ่ะ <laughs> ใช้
ไม่เป็นไร
คนผ่าน
คุ้ม
ดีมั้ยครับเนี่ย
ฮะ
ยี่ห้อยังเนี่ย
ดีม
โอ้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลยกกระบัตรอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับอยู่กับฟาร์ม บี แปด บาร์มันฟาร์มนะครับพูดคุยกับคุณลุงพงศรีซึ่งจะมาทำความรู้จักหญ้าอีกหนึ่งประเภทนะครับที่คุณลุงบอกว่าไม่เคยรดน้ำไม่เคยใส่ปุ๋ยจะเป็นหญ้าพันธุ์อะไรเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผมชื่อพงศิรินนทชัย อายุ หกสิบสอง ปีบ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ ห้า ตำบลยกกระบัด อำเภอสามเงา จังหวัดตาก หกสามหนึ่งสามศูนย์ ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นแปลงหญ้าอะไรครับคุณลุง
นี่เป็นแปลงหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ปลูกเฉพาะหญ้าเนเปียอย่างเดียว ห้า ไร่ แล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งอีก ห้า ไร่ รวมแล้วเฉพาะเนเปีย สิบ ไร่
สิบไร่
สำหรับการเลี้ยงวัว
ครับผม
โดยใช้รถช็อป เอารถวิ่งเข้าช็อปเลย
ครับ
ช็อปเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปฟาร์ม เพื่อจะเอาไปให้วัวกินได้อยู่
อืม
สามมื้อ
ครับผม
มื้อเช้า มื้อเย็น มื้อเช้า ตอนบ่ายช็อปใหม่ อะไรเงี้ย
อืมครับ
นะครับ ไม่เกินนั้นเพราะหญ้ามันจะมีกลิ่นมันจะอับ
คุณสมบัติของเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณลุง
หญ้าเนเปียปากช่องเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันกำลังดี โปรตีนโปรตีนน่าจะอยู่จากสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ อะไรเงี้ยประมาณ
ครับ
สี่ห้า วันนะช็อป
สี่สิบห้าวันช็อป
ตอนที่ปลูกที่แรกเดิมทีเนี่ยเราปลูก สองเดือน หกสิบ วันเราช็อป
ครับ
พอต่อสองต่อสามนี่ก็ประมาณ สี่ห้า วัน สี่ห้า วัน แต่ถ้าเลยถ้าเลย สี่ห้า วันต้นมันจะแก่ พอแก่ปั๊บนี่วัวจะกินน้อย
อืม
หมายถึงมันมันจะแข็ง
ครับ อืมครับเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นคุณลุง
ครับ
นี่คือตัวที่ช็อปแล้ว
นี่ช็อปแล้วครับ
ครับ
ตัวที่ช็อปแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะแตกขึ้นมาใหม่
อ๋อครับครับ
นะครับ โดยโดยถ้าถ้ามันแตกขึ้นมาใหม่ เราก็จะ ลักษณะแบบแบบนั้นครับ
ครับผมคุณลุงผมถามนิดนึง การปลูกของคุณลุงนี่ปลูกยังไงวิธีปลูก
วิธีปลูกหนึ่งเรานำท่อนพันธุ์ที่ ประมาณไม่แก่เกินไม่อ่อนเกินมา
ครับ
แล้วสับอยู่ประมาณประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าสองข้อตา
ครับ
สองข้อสองข้อ
สองข้อ
ตามันแล้วก็ถึงสามประมาณประมาณโดยประมาณพอดี นะครับสับสับแล้วให้มันเป็นเฉียงให้มันเฉียง
ครับ ปากฉลาม
ปักฉลามแล้วปักปักเอาแล้วเราก็จะขึงเชือก
ครับ
นะครับเพื่อให้มันเป็นเส้นตรงเวลาผมขับรถช็อปเนี่ยมาเนี่ยมันจะค่อมไปได้พอดี
อืม
จะไม่เหยียบสเปะสปะ
ครับ
นะครับการจัดการง่ายช็อป อ่าหมายถึงลายลายต้นแถวเนี่ยมันจะช็อปได้พอดีเลย
ครับ
วิธีการหนึ่งก็ อ่าถ้าปลูกเนี่ยถ้าปลูกสไตล์ผมแบบที่ผมบอกเนี่ยจะง่าย
อืม
นะครับแต่ถ้าปลูกไม่เป็นแถวเป็นแนวเนี่ยการช็อปเนี่ย มันสับไปสับมามันมันมันดูไม่เรียบร้อย
นี่สำหรับคุณมีเครื่องช็อป
คนมีเครื่องช็อปหรือคนไม่มีเครื่องช็อปก็ทำได้
ครับผม
แต่ถ้าคนไม่มีเครื่องช็อปปลูกไงก็ได้แต่วิธีการเนี่ย มันจะง่ายมันจะง่ายเวลาเราเอารถเข็นหรือเอารถดีต๊อกเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีอุปกรณ์น่ะการเกษตรเข้ามาปั๊บเนี่ยขับเข้ามามันจะง่ายขึ้น
ครับ
ครับผม
ให้รู้ความกว้างของรถถ้าวันหนึ่งถ้าเราจะเข้า
ก็ที่ที่ผมปลูกเนี่ยระยะ ระยะแถว
ครับ
ห่างห่างห่างแถวเนี่ยเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
ส่วนลำส่วนต้น ประมาณแปดสิบเซน
แปดสิบเซน
โดยโดยประมาณ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
งั้นหนึ่งหลุมต้องปลูกกี่ท่อนดีครับคุณลุง
เอ่อถ้า ท่อนพันธุ์มันสมบูรณ์ผมใช้ท่อนเดียวนะ
ท่อนเดียว
ผมไม่เคยสองสามนะเปลือง
ครับ
แต่ต้องเลือกท่อนพันธุ์ที่มันสมบูรณ์นะครับเวลาเราสับเนี่ยเราไม่ต้องแกะแกะกาบมันออกไงฮะไม่แกะ
อืม
ขออนุญาตนิดนึงผมจะไม่แกะ นี่ประมาณประมาณสามข้อตาสมมุติสมมุตินะครับเราก็
ครับ
เราทำไถไถเสร็จเราตีตีปั่นปั่นสองรอบครับแบบปั่นนาน
ปั้นหน้าดิน ครับ
แล้วปัก ฉลามลงไปอย่างนี้ครับ
ครับ
ให้ดินอยู่ระดับนี้ ครับแล้วมันจะโป่งขึ้นมาเองนะครับ
อืม
ง่าย
ครับผม
ขยายพันธุ์ง่ายตายยาก
ฤดูที่น่าปลูกที่สุดฤดูไหนบ้างครับ
ก็ต้นฝนครับ
ต้นฝน
พฤษภาพฤษภามิถุนาฝนมาปลูกเลย
อืม
นะครับหลังจากนั้นฝนเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆปั๊บต่อมันก็จะงาม
ครับ
งามปั๊บนี่ต่อแรกไม่เท่าไหร่ พอต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อห้า ผมปลูกถึงเจ็ดปีอะแปลงเนี้ย
ปลูกครั้งเดียว
เพิ่งรื้อ เจ็ดปีครับ ปลูกครั้งเดียวเจ็ดปี
ปลูกครั้งเดียวอยู่ อยู่เจ็ดปีเจ็ดปีเลย
ได้ได้เจ็ดปีเสร็จแล้วผมถึงมานี่นี่ครั้งที่สองของแปลงนี้
หรือเพิ่งรื้อ
ครับ
โอ้แสดงว่าเขาอยู่ได้นานเลยเนาะ
นาน
ปลูกที
นานครับ
ไอ้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาใช้อะไรบ้างครับทีนี้
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับแปลงนี้ เขาไม่รู้จักปุ๋ยหรอกครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็อาศัยว่าฝนตาม ตามธรรมชาติแต่แต่ที่นี่มันใกล้ลำห้วย
ครับ
แล้วความชื้นมันมีข้างล่าง
อืม
นะครับความชื้นมีข้างล่างแต่ถ้าเราทำดีๆเนี่ยขึ้นร่องยกร่องสักนิดนึงแล้วก็ให้น้ำนี่
ครับ
อันนั้นคุณภาพเรื่องของหญ้านี่คุณภาพโปรตีนจะดีมาก
อืมครับครับ ทีนี้ นี่เจ็ดปีเลยทีเดียว
ปลูกครั้งเดียวได้เจ็ดปีอ่ะ
ครับดู
ผมที่เท่าที่ผมทำมา
นี่คือเนเปียปากช่องหนึ่ง
นะครับ ครับ เนเปียปากช่องหนึ่งมันอาจจะคมหน่อยอย่าอย่าให้แก่
ครับ
ระยะหลังผมก็เอาเนเปียไต้หวัน เนเปียจักรพรรดิมามันตอนนี้เขาพัฒนาไปหลายรูปแบบ
อืมครับ
จากจากจากเนเปียปากช่องหนึ่งไปเป็น จักรพรรดินรกไปเป็นเนเปียไต้หวันไปเป็น โอ้หยกมรกตโอ้หลายพันแล้วแต่
ครับผมแล้วเวลาไปให้นี่ให้กินได้ทั้งลำหรือว่าต้องบดสับให้เขาครับตัวนี้
พอเราพอเราไปไป ถึงฟาร์ม เราชอบขึ้นมาเนี่ย วัวนี่จะไม่ชอบ ละเอียด เพราะมันต้องมาซ้อมเอื้องอีกถูกไหมครับนั้นต้องเป็นหยาบแบบนั้นเลยแหละครับ
ครับ อืมแบบ
แต่ส่วนแก่ๆ
รถชอปขึ้นไปเลย
ลักษณะนี้เลยนี่ชอบ
ครับ
ชอบขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแบบนั้นเลย
จะเป็นลักษณะนี้เขาก็จะกินหมดเลย
ครับ อืม
นะครับเขาก็จะกินหมดส่วนที่กินไม่หมดก็คือส่วนที่ ส่วนลำต้นเปลือกมันแก่แข็งเขาจะไม่กิน
ครับ อ๋อ
แต่ถ้ามันยังเราไปให้อาหารยังไม่ทันเนี่ย มันค่อย เลียกินไปเรื่อยแหละครับจนเหลือแต่เปลือกที่แข็ง
ครับ
นะ
แล้วคนที่ไม่มีรถชอปครับคุณลุงต้องไปบดสับให้เขาไหม
ถ้าคนไม่มีก็ก็ตัด
จำเป็นไหม ครับ
ตัดลำเลียงขึ้นรถ อ่าพาหนะที่จะต้องไปไปช็อป
ครับ
มีมันมีเครื่องช็อปอยู่ แต่ถ้าเราสับแบบนี้งัวสองสามตัวได้แต่ถ้าห้าตัวขึ้นไปเนี่ยมันไม่ไหวจำเป็นต้องมีเครื่องช็อปที่เราเข้าไปปั๊บช็อปเลย
เครื่องสับอีกทีนึง
เครื่องสับนะครับเครื่องเครื่องสับ
ครับ
ครับเครื่องเครื่องสับพอ อ่าใช้มอเตอร์หรือไฟฟ้านี่ปั๊บเสียบปั๊บเนี่ยสตาร์ทปั๊บเนี่ยมันจะหมุนหมุนปั๊บเนี่ย เราก็จะยัดยัดหญ้าเนี่ยเข้าไปตามช่องที่ที่ ที่สับ
และพื้นที่ตรงนี้เคยน้ำท่วม
ตรงนี้น้ำท่วมอยู่ประมาณเดือนครึ่ง
ถึงเมตรไหมครับจากพื้นดินขึ้นมา
อ่าโทษทีเถอะแต่ว่าอยู่ก็อยู่ประมาณเอวเนี่ย
ครับผม
ประมาณหนึ่งเมตรเนาะ
ก็เขาไม่เน่าเนาะ
เน่าครับต้นเหลือหน่อยเดียวเหลือหน่อยเดียว
เน่าไหม อืม
แล้วผมต้องมาปลูกใหม่อีก
ครับ
เพราะกว่ากว่าน้ำจะระบายออกไปได้ เนเปีย ไม่ชอบน้ำท่วมขัง ผ่านได้นิดหน่อยแต่ไม่ชอบท่วมขังไม่ชอบ
ครับ
ตายแน่นอนเพราะว่าจริงๆหน้าฝนมันมันฉ่ำน้ำนะ
อืมครับ
เนี่ยเนเปียเนี่ยถ้าจริงๆอ่ะงัวกินไปโอ้โหแฉะหมดเลยฉะ แต่เยี่ยวนั่นนะเพราะว่าลำต้นมันมันมันฉ่ำน้ำอยู่ครับ
ครับ คล้ายๆกับต้นอ้อย
เหมือนเหมือนต้นลักษณะคล้ายกันเลยเออเพราะว่าข้างในเยื่อมข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำอยู่
คล้ายกันเลย ครับ แล้วทีนี้
แต่ถ้าเหลือถ้าเหลือผมก็ไปหมักหมักใส่ถัง
ครับ แล้วจะเห็นการที่เขาเวลาถนอมหญ้าเขาใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เอาไปหมักกับเกลือ
ใช่ครับใช่พอปั่นไปเสร็จเนี่ยผมไม่สับอะไรอีกแล้วนะ
ครับ
เอาจากรถช็อปนะครับ ใส่กระบะ ยัดใส่ในถัง
อืม
ย่ำย่ำทำเป็นสามชั้นถังหนึ่งนะ
ครับ
สามชั้นพอพอได้ประมาณอ่ากะประมาณสามสามสามช่วง ผมก็จะใช้เกลือเนี่ยโรยซึ่งเป็นเกลือทะเลโรยโรยโรยแล้วก็ย่ำใหม่
อืม ครับครับ
พอได้อีกชั้นหนึ่งก็โรยโรยสามชั้นพอดีเอาจนแน่น
เป็นการถนอมให้มันมียาวขึ้น
ลักษณะการถนอมอาหารเพราะกินไม่หมดต้องถนอม
ครับ
ถนอมเหมือนคนก็ถนอมอาหารเช่นทำผัก ผักส้มหรือผักกาดดองอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับผมประมาณนั้น
ครับแล้ววัวมันก็ชอบ เข้าใจว่ามันมีจุลินทรีย์
ก็มีโซเดียมด้วย ครับผม
มีจุลินทรีย์แล้วรสชาติมันออกเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
ครับ
งัวชอบ
ก็คือหญ้าพันธุ์นี้เขาใช้หญ้าพันธุ์อื่นด้วยไหมครับในการถนอม
หญ้าพันธุ์อื่นถ้าเป็น ที่ผมปลูกเนี่ย ผมผมหมักพันธุ์ ปากช่องหนึ่งใส่ถัง
ครับ
ส่วนถ้าเป็นหญ้าอื่นเช่นแพงโกล่าเขาทำหญ้าแห้ง
อืม
มันถนอมคนละอย่าง
คนละอย่างกัน
คนละอย่างอันนั้นต้องแห้งได้สองแดดก็ต้องใช้พอดีเขาก็ต้องอัดเป็นฟ่อนเหมือนฟาง
เป็นฟางแห้งไป
ใช่แต่อันนี้ไม่เหมาะสำหรับการทำแบบนั้น
ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับ หมัก เป็นหญ้าหมักในถัง
อืม
สุญญากาศลักษณะไม่ให้อากาศเข้า
ครับก็คือข้อดีของเขาคือให้สดได้
ให้สดได้เอาไปหมักได้
ไม่หมักได้
แต่ไม่เหมาะสำหรับทำแห้ง
ครับผม
ครับ
นี่คือเนเปียปากช่องหนึ่ง
เนเปียปากช่องหนึ่ง
ครับผมอ่ะไปดูกัน วัวหนึ่งตัวควรจะปลูกหญ้ากี่ไร่ดีครับคุณลุง สำหรับเนเปียปากช่องหนึ่ง
เนเปียปากช่องหนึ่งถ้าดูแลดี มีน้ำดีอะไรดีเนี่ยไร่หนึ่งน่าจะอยู่ได้ประมาณสักสามตัวสบายสามถึงสี่ตัวสบายสบาย
ครับ สบายสบายเลย
แต่ต้องจัดการดีนะ
ครับ
น้ำมีการจัดการมีมีเวลานะ
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าแล้งทั้งแล้งเราไปปลูกหนึ่งไร่วัวสี่ตัวเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
ต้องฟังให้ชัดว่าหนึ่งไร่ดูแลดี สามถึงสี่ตัวนี้ ตัดไปปั๊บแต่พรุ่งนี้มันก็จะเริ่มแทงขึ้นมาใหม่
ครับ
แทงขึ้นมาใหม่เพราะหนึ่งให้น้ำให้ปุ๋ย
อืม
เพราะว่า ถ้าหญ้าไม่มีปุ๋ยมีน้ำมีอะไรปั๊บเนี่ยคุณภาพโปรตีนก็จะต่ำฉันใดฉันนั้นต้นหญ้าต้นหญ้าเนเปียงามก็แสดงว่ามันได้ปุ๋ยดี
ครับ
นะครับรสชาติก็เป็นไปตามสภาพครับ
ที่เห็นนี่คือสภาพไม่ได้ปุ๋ยนะ
อันนี้ไม่ได้ปุ๋ยครับ
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้
ธรรมชาติล้วนๆ
รอบสอง
ครับผม
รอบสองเป็นปีที่แปด
อ๋อ
เพราะดินที่นี่น้ำไหลทรายมูลน้ำท่วมไง
ครับ
มันตะกอนมาตก อยู่ที่นี่
อืม ครับ
นะครับ
ไม่ได้ปุ๋ย
ไม่ได้ปุ๋ยน้ำไม่ให้แต่
อาศัยว่าตะกอนจากแม่น้ำ
ที่นี่มันอยู่ข้างๆกับลำห้วย
ครับ
ข้างล่างจะเป็นข้างล่างลึกไปมันก็จะเป็นทรายมันจะเย็น
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยถือโอกาสให้ธรรมชาติช่วยอีกส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ แล้วพื้นดินเนี่ย บางพื้นที่ก็จะมีพื้นดินที่ต่างกัน เขาชอบ ดินแบบไหนครับ เนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย
เนเปียปากช่องหนึ่งชอบดินร่วนปนทรายครับ
ครับ
ระบายน้ำดี ชอบมากเลยหนึ่งแทงแทงหน่อง่ายเนี่ยแทงหน่อง่ายจริงๆนี่โอ้ยทำไมไม่ได้หญ้า
อืม อืม ครับ
อ่าบางทีเราดูที่อื่นเช่น นครปฐมที่เขาปลูกเลี้ยงงัวนะครับผมดู เขาก็จะทำร่องให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยไปด้วย แต่ผมเนี่ยมันคนเดียว
ครับ
มันทำงานร้อยแปด
อืม
นะครับก็อาศัยเทวดาช่วยส่วนหนึ่ง
<laughs> ก็เน้นการง่ายสำหรับเรา
ก็ตามอัตภาพ
ครับผม
ตามอัตภาพครับ
อืม
อันนี้อันนี้ รอบที่สอง ถ้านับเป็นปีเป็นปีที่แปด
ครับ
หญ้าก็อย่างนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่าหนึ่งที่
อืม
เศษพวกนี้ เป็นไงครับมันก็จะย่อย
กลายเป็นปุ๋ยอีก
เป็นปุ๋ยอีก นะครับที่นี่ไม่มีสารเคมี พอไม่มีสารเคมีปั๊บมันมีจุลินทรีย์
งามด้วยธรรมชาติแท้ๆเลย
งามด้วยธรรมชาติใช่ครับวัวกินก็สบาย
ครับ
เพราะไม่ต้องไปกลัวสารเคมี
อืม ครับ แล้วนี่หนึ่งรอบหนึ่งปีเนี่ย เขาได้ตัดกี่ครั้งครับตัวนี้
ก็คิดว่าสี่ห้าวันผมตัดประมาณหกหกรอบ
หก หกรอบ หกถึงเจ็ดรอบแล้วกัน
หกรอบลึกใช่ บางทีขึ้นอยู่กับความจำเป็น
ครับ
บางทียังไม่ถึงสี่ห้าวัน มันงามเกินผมก็ฉบแล้ว
<laughs>
พอฝนลงลงมาปล่อยๆลงมาดีๆนี่ขึ้นแทงดีมากเลย
ครับผม ครับ ก็แสดงว่าในการช็อปแต่ละวันก็ใช้เวลาไม่เยอะเนาะ
ผมช็อปครั้งหนึ่งวัวผมสิบห้าตัวผมช็อปสิบสิบห้านาที
อืมครับก็มีเครื่องช็อปสำหรับคนที่ไม่มีก็เน้นเกี่ยวเน้นตัดไปก่อน
ก็เจ้าเดิมทีผมไม่มีเครื่องมือผมก็ มีดมีดโต้
ครับ
ภาษามีดโต้นะ สับตัดตัดตัดให้ ชิดดินเลย
อ๋อ
วางวางเหมือนอ้อยเลย
ครับ
รถ รถอีแท็กอีตอกมาปั๊บแบกขึ้นแบกขึ้น สมัยก่อนยังหนุ่มยังโอ้ไม่กลัวครับ
ครับ
บ่ายโมงบ่ายสองนี่แดดร้อนยังไงก็ไม่กลัวเพราะว่า
ขอให้วัว
เราชอบ
ขอให้วัวได้กินก่อน
คอยงัวได้กินก่อน
<laughs>
<laughs> คนไม่เป็นไร
นี่ นะครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับชอบแล้วก็จะแตกขึ้นมา นี้นี่ถือว่ายังแตกน้อยนะเพราะว่าพอเดือนมกราอยู่เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยหมอกมันจะลง
ครับ อืม
พอหมอกลงปั๊บ พอเช้ามาแดดออกมาปั๊บเนี่ย ความเย็นที่อยู่ตามใบเป็นน้ำอยู่มันก็จะไหลลงตามโคนต้น
ครับ
นะครับช่วย
ก็แสดงว่าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยก็เหมาะสำหรับตัดให้ไปวัวให้เอาไปให้วัวกิน
ให้วัวกินแต่ต้องไปสับ
ครับต้องไปสับอีกทีหนึ่ง
ต้องไปสับแต่ถ้าตัดนะแต่ถ้าชอบเลยให้กินเลย
อืมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าบางคนขี้เกียจช็อปขี้เกียจสับ เอาให้วัวลุยได้ไหมครับทีนี้
ให้วัวลุยแปลง
ครับ
วัวลุยแปลงปั๊บลุยได้แต่ แต่หญ้านี้ไม่ค่อยชอบ
อืมครับ
นะครับเอาไปมาเดี๋ยวย่ำไปย่ำมาไม่ดูแลปั๊บก็ก็จบเลยเพราะหญ้านี้พอเขาชอบให้ตัด ตัดชิดดินแล้วก็จะแตกขึ้นมาใหม่
ครับ
แต่ถ้ากินแต่ใบเหลือแต่ต้นปั๊บ โอกาสมันตายยืนต้นตายเยอะ เป็นงั้น
อืม
มันก็มีข้อด้อยเหมือนกัน
ครับ ก่อนเน้นตัดให้เขากิน
เราตัดดีกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเราตัดเนี่ยเรากินได้หลายปี
อืม
แต่ถ้าปล่อยลุยเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักสองรอบ
ครับ
รอบสามก็คงไม่เหลือแล้ว นะไม่เหมาะ
ถ้าตัดก็อยู่ได้หลายปีหน่อยอาจจะอยู่ได้สิบปีเลยเนาะถ้าน้ำไม่ท่วม
ถ้าถ้าถ้าน้ำดีนะ
ครับ
ถ้าให้น้ำดีให้ปุ๋ยดีผมว่าสิบปีได้เพราะผมผมเจ็ดปีอ่ะ
อืม ครับ
ผมยังช็อปได้สบายสบายอ่ะ
อ๋อ
อันนี้น้ำมาท่วม
ครับ
เหลือ
นี่ที่ผมเข้ามาเนี่ยทุกคน ไม่เห็น ไม่เห็นท่อน้ำเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีท่อน้ำ
ท่อน้ำก็คงธรรมชาติที่อยู่ข้างล่าง
<laughs> นี่ทุกคนไม่มีท่อน้ำนะครับไม่มีร่องน้ำ นะครับบางที่เขาจะมีร่องน้ำแล้วก็เปิดน้ำให้เรา
อ่าห้องห้องน้ำแล้วก็เสร็จแล้วใส่สายยางมาปั๊บก็จะปล่อยตาม
อ่าตามร่องน้ำ
ครับเหมือนเขาปลูกมันปลูกอะไรข้าวโพดแบบนั้นแต่ที่นี่
นะ ใช่ครับใช่ครับ ที่นี่ไม่มี
ไม่มี
ให้เทวดาดูแล
ช่วยกันครับเทวดาช่วยกัน
ช่วยกัน เกื้อกูลกัน
เกื้อกูลกันครับ
นี่นะครับเอ้า
ก็ ก็ปั่นไปทั้งหญ้าธรรมชาติอันนี้เหลือจากน้ำท่วมนะ
ครับครับ
ปลูกแต่นี่นี่เริ่มเริ่มกลับมาฟื้นหลังจากน้ำท่วม
นี่คือนี่ก็ฉอบให้เขาไปแล้วนะครับ
ชอบไปแล้วครับ
นี่ก็จะเห็นว่าตอเขานะครับทุกคน ก็จะห่างอยู่ประมาณแปดสิบเซน
ครับประมาณนี้
แปดสิบเซนก็ก็
อันนี้ปลูกแล้วแต่ โดนน้ำท่วมตาย
ครับ
ก็ยังเหลือรอยให้เห็นอยู่เห็นนะ
อืมครับครับ ตัวนี้ก็รอเขาขึ้นใหม่ ตัวนี้คือตัดแล้ว
อันนี้ อันอันอันนี้ ปลูกใหม่
ครับ
หลังจากน้ำท่วมแต่ถ้าฉอบไปแล้วครับ หลังจากที่เราดูต้นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยมันจะแตกมาอย่างนี้
ครับครับ
จริงๆจริงๆอย่างนี้มันต้องมีมีดสับให้ให้ชิดแบบนี้ดูมันแตกใหม่ฮะ
ครับ จะได้สวย
โอ้โหถ้าแตกขึ้นมาใหม่นะต้นอวบนะยิ่งให้ปุ๋ยคอกนะไม่อยากเลี้ยงปุ๋ยเคมีเพราะมันต้องซื้อเพราะเราเลี้ยงวัว
ครับ
ปุ๋ยคอกใส่ใส่ใส่ไม่ต้องกลัวตาย
ยังไงก็เกิดเนาะ
ยังไงยังไงก็แตกดูดิ
จน คือต้องรับประกันได้ว่าเขาเขาทนแรงมากเลยนะครับทุกคน
เขาเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปศุสัตว์จริงๆนี่นะ
ครับ
นี่ดูอันนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ที่มันตายก็ไม่เป็นไร นี่เห็นไหม นี่ตายเลยนี่นี่
ครับ
นี่ท่อนพันธุ์ที่เราเราสับมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
แต่นี้มัน มันไม่ติด นะ อาจจะด้วยปัญหาเรื่องตอนที่ปักเนี่ยมันแล้ง ฝนยังไม่ตกแล้วก็อยู่มาสักพักหนึ่งฝนตก ไอ้ที่เหลือก็ก็พุ่งเลย
ครับครับ
พุ่งยังไง นี่เห็นไหม
นี่คือปักใหม่
นี่ปักใหม่ครับปลูกใหม่นี่
ปักใหม่นะครับทุกคน
อ้าวดูดูท่อนพันธุ์
จะเห็นนะครับยังเห็นท่อนพันธุ์อยู่เลย
เนี่ยท่อนพันธุ์ยังเห็นอยู่เลยอันเดียว
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าเห็นไหมเป็นร่องแบบนี้ไหม
ครับ
เวลาเราค่อมค่อมมาอย่างเงี้ย
พอดี
พอดีไอตัวที่ช็อปก็จะกินแถวนี้
อืม
พอวนมาอีกทีนึงปั๊บมันก็จะค่อมค่อมตัวนี้ไม่เหยียบติดดินมันก็จะช็อปตัวนี้ไปเลย
ครับ ก็คือมันก็ต้องวางแผนจัดการตั้งแต่เริ่มต้น
ให้ดี
ครับผม
ถูกต้อง
รถช็อปกว้างยาวเท่าไหร่
ต้อง
เราต้องรู้ปริมาณของกว้างของรถล้อของรถที่จะวิ่งผ่าน
ใช่ ที่ที่จะวิ่งโดยโดยสากลแล้ว
ครับ
ระหว่างระหว่างแถวเดี๋ยวนะระหว่าง
ครับ
ระหว่างแถวเนี่ยเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
ระหว่างต้นแปดสิบ
แปดสิบ
ครับจะพอดีเพราะมันจะต้องแตกอีกเยอะ
ครับ
อัน ผมมีรถไถผมต้องจากการวางพอฉอบปั๊บตีโค้งมาปั๊บมาแถวใหม่พอดีเลย
อืม ก็เหมือนการปลูกอ้อยปลูกมัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันต้องวางแผนร่องวางแผนอะไร ให้เรียบร้อยนะครับทุกคน
อันนี้อันนี้ ตอแรกอยู่นะ
ครับ นี่คือปลูกใหม่
ตอเที่ยวปลูกใหม่ครับหลังจากน้ำท่วม
อ๋อ
โดนน้ำท่วมมา โดนน้ำปลูกเที่ยวสอง กำลังขึ้นมาขนาดนี้น้ำท่วมขนาดนี้ไม่เหลือก็เลยไถปลูกใหม่อีก
ครับ กี่เดือนแล้วครับนี่คุณลุง
ก็ต้องก็ต้องทำใจ
วันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้ว
อันนี้ น่าจะได้ประมาณสัก เดือนสักห้าวันครับ
อืมก็คือการปลูก
พอได้หกสิบวันปั๊บ
ปลูกครั้งแรกมันจะช้าหน่อย เพราะว่าลำต้นเขายังไม่โต
ก็ประมาณประมาณสัก ครั้งแรกหลังจากหกสิบวันห้าสิบวันหกสิบวันแล้วช็อปเลย
อืม ครับ หลังจากนั้นก็คือสี่สิบห้า
ต่อต่อไปได้สิบห้าวันที่ที่ผมทำอยู่เนาะ
ครับครับ
อย่าอย่าให้แข็งถ้าแข็งปั๊บ มันถ้าเราไปช็อปช็อปแบบเครื่องช็อปธรรมดาเครื่องสับธรรมดานี่งัวกินหมด แต่ถ้าช็อปแบบของผมเนี่ยมันโรตารี่มันตีขึ้นเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่แข็งมันจะไม่กิน
อืม
แต่สิบห้านาทีนี่เลี้ยงงัวสิบห้าตัวเนี่ยได้สามมื้อมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้าบ่ายช็อปใหม่อะไรเงี้ย
อืม ครับ นี่คือการเลี้ยงวัวยุคใหม่
ยุคใหม่
ยุคใหม่
มามาตอนไหนก็ได้
ครับ
ห้าโมงเย็น
ครับ
ผมสตาร์ทรถวิ่งมาได้แต่ถ้าเอาเฉพาะคนจบห้าโมงเย็นผมไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวยกไม่ไหว ตัดทีนึงก็ชั่วโมงครึ่ง
อืม
ถ้าคนเดียวกว่าจะเต็มรถ
อายุหกสิบสองปีด้วย <laughs> นะครับอ่ะคุณลุงถ้าสมมุติว่าคนที่ดูวิดีโอนี้แล้ว
โอ้
เขาอยากจะสนใจ ไอ้พันธุ์ปากช่องหนึ่งเนี่ยเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย คุณลุงมีแบ่งขายไหม
ก็ก็มาคุยกันครับมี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 
ครับ มีเนาะ
มี
มี
มีเพราะว่าคนเลี้ยงงัวด้วยกันคุยกันสบาย
ขายยังไง
ตามอัตภาพครับมาไกลก็มาใกล้แถวนี้บางทียังขอเอาไปปลูกเลย
ครับ
บางทีไม่ขาย
แล้วมีส่งจัดจำหน่ายส่งทั่วประเทศไหม ส่งไปรษณีย์เคอรี่อะไรเงี้ยมีไหม
อ่าถ้าส่ง แต่ก่อนเคยทำครับเดี๋ยวนี้ ขาดบุคลากร ลุงคนเดียวเลี้ยงงัว
ครับ
สีข้าว
ครับ
ตัดหญ้าสวน ผลไม้ลุง เนาะ เวทีเศรษฐกิจพอเพียงวิทยากรลุงมันก็เลยเวลามันน้อยไง
แล้วมันน้อย
ผมก็อยากกระจายแบบนี้องค์ความรู้ให้กับหลายๆคนนะ
ครับ
แต่ถนัดใครถนัดมัน
อืม
ลุงต้องถนัดทุกอย่างเพราะว่าเพราะว่าทำเอง
ครับเอางี้ดีกว่าใครที่อยากจะ อยากจะได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกก็ติดต่อทางเบอร์ทีนะครับผม
ติดต่อเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ พงศิริโทรคุยได้ทุกเวลา
ครับผม
นะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณลุงพงศิริมากๆนะครับที่ได้แชร์ประสบการณ์และสาระความรู้เกี่ยวกับหญ้าพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่งท่านใดที่สนใจหญ้าพันธุ์นี้ก็สามารถติดต่อคุณลุงพงศิริได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ได้ขึ้นให้แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม
อ่ะครับสวัสดีครับ
WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ